อืม โอ้ยซีเมื่อไหร่จะมาเนี่ยหนังจะฉายอยู่แล้ว
นาย
ฮะ เออ
ซีมาแล้วขอโทษที่มาช้า
เออ เออ หึอุ้ย
จะไปดูหนังกันไหมเนี่ย
พี่สะดุ้งเลย
อ๋อ
ไปสิไปหนังจะฉายอยู่แล้วเนี่ย
นี่
จุ๋ยไม่มีสมาธิดูหนัง หืม หืม
<laughs>
เราจะตุง นี่ โอ้ยอยู่ๆก็ง่วง
ฮะ อุ้ย
จื้อ
พอได้แล้ว
ไม่นะซี จุ๋ยซี นายขอโทษ
ชิ
นายไม่ได้ตั้งใจ
คุยด้วยหรอก นาย ถึงเราจะเป็นแฟนกันก็ไม่ได้หมายความว่านายจะทำอะไรซีได้ตามใจชอบนะ นี่ร่างกายซีนายไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้
นายขอโทษ ช่วงนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก นายยอมรับว่านายเริ่มรู้สึกแปลกๆมันไม่เหมือนเดิมยิ่งอยู่ใกล้ซียิ่งทำให้รู้สึกกระสับกระส่าย ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย นายขอโทษจริงนะ
ไม่เป็นไร ครั้งนี้ซียกโทษให้ แต่วันหลังนายต้องไม่ทำแบบนี้อีกนะ
นายสัญญาว่านายจะไม่มือไวอีกและจะให้เกียรติซีมากกว่านี้
ดีแล้วซีเข้าใจนะว่าช่วงนี้นายกำลังเข้าสู่วัยรุ่น นายโตแล้วต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ทางเพศให้ได้นะ
ตกลงงั้นนายขอชดเชยด้วยการเลี้ยงไอศครีมนะ
โอเคจัดไป
เฮ้ย
<laughs>
อืมอืม สีกำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ก็จะมีเพื่อนๆผู้ชายเข้ามาหามากมาย พ่อเลยอยากจะเตือนลูก
อะไรเหรอคะพ่อ
จำไว้ว่า ร่างกายของเรา เรามีสิทธิ์ที่จะยินยอม
เห็นไหม
หรือปฏิเสธไม่ให้มีใครมาแตะต้องเนื้อตัว ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม และต้องรู้จักปฏิเสธให้เป็นด้วย เช่น อย่าโอบไหล่นะ เราไม่ชอบ หรือต่อให้เป็นแฟน เราก็ไม่ชอบให้จับนู่นจับนี่เข้าใจไหมลูก
อะไรบ้างเหรอคะที่ไม่ควรให้คนอื่นมาจับ
ก็มีต้นคอ แขน หน้าท้อง ริมฝีปากและลิ้น หน้าอก ต้นแขน ฝ่ามือ ต้นขา และอวัยวะเพศ และเราก็ไม่ควรไปจับของผู้ชายเขาเหมือนกัน เพราะอาจไปกระตุ้นอารมณ์ทางเพศของเขา และเลยเถิดไปถึงการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรด้วยนะลูก
อืมอืมโอเคค่ะพ่อซีจะระวังตามที่พ่อบอกค่ะ ถ้ามีอะไรซีจะมาปรึกษาพ่อได้ใช่ไหมคะ
ได้ทุกเรื่องเลยลูกรัก งั้นก่อนฝันดีพอขอกอดซีได้ไหม
ด้วยความยินดีที่สุดค่ะพ่อ
ด้วยความปรารถนาดีจาก เรกิต กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ